มึงฆ่าตายต่อหน้าเลย
สวัสดีอ่า
ดีเหี้ยละ
เลยอ่ะ
เออใช่ไหม
ดีแล
ดี้เหี้ยละ
ว มันมีโอกาสที่มึงจะได้ เอ๊ะเคยเหรอ
โดนแน่
สวัสดีครับ
ผม dekperot
ฮัลโหล
ชิด
เชียนี่
จ้า ปกะ
สวย
กระจอกจังวะ
เบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่า ก็ฆ่าผมดิครับ
เกลียดปืนนี้อ่ะ
ใช่แล้ว
ก็ฆ่าผมดี ก็ฆ่าผมเลย
ใช่ โอ้กระสุนก็หมด บักปอบ
จริง
เฮียคุณยิงผมเจ็บมากเลยอ่ะ
ถ้าปืนที่ไหนมันไม่เจ็บวะ ถ้าปืนที่ไหนมันไม่เจ็บวะ
เป็นพระเจ้าแล้วก็ขอเม็ดเดียวเน้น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 โอ้โหเน้นเน้น
ไม่
เน้นเน้นเน้นถามว่า
เดี๋ยว
ไม่มึงคิวช้ากว่ามันไง
เนี่ย
มึงคิวได้15ช้ากว่ามันเพราะตอนแรกมันคิวได้14ก่อนแล้วมึงค่อยมา14 ทีหลัง
หน้าขำซะหน้าขำซะจริง
กูไม่น่า
เฮ้ย
เลยเชื่อเธอเลยละเฮีย
อะไรวะอะไรวะ
เบอร์นี่กูชัวร์แล้วกูออกเกมละ จนกว่าจะไปถึงตาม
มันโคตรเกลียดอะ
ไม่เกลียดกัน อีเด็ก
ใครกันแน่ที่จะล่วง
แปดแปด
ปรับมุมมองแบบนี้นี่มันไม่ถนัดเลยแต่ก็น่าจะเห็นชัดขึ้น
แป ดแปด
ชิบหายและฉันตายแน่นอนนั่นไง
ก็ยิงหัวไปดิ
อยู่บนนั้นนะ
โอเค เข้าหัวไป
ขึ้นไม่ได้นี่หว่า แล้วนายคิดว่าโอ้
ปิ้ว
เออไม่นะไม่โดน
มาก
มาดิเอ้านะที่อยู่ไกลกันนะ
เกือบห้า
โอเคเอาคน ได้
แย่ว่ะ
โอ้
ชิบหายแล้ว
โอ้ยฟังกูฟังกูฟังกู
ฉันดักจุดเกิดมันได้ครับทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย
งั้นก็แลกกับชีวิตมึงละกัน ในชีวิตกูไม่มีทาง
ไม่
แม่งทุบแล้วแล้วอะไรล่ะทุบแล้วกำบัดแล้วไม่ร้องไม่ร้อง
โอเคแล้วตาย
ประกอบนี่ ไปแล้วถึงเวลาของฉันแล้วไงล่ะ
เวลาตายไงล่ะ
แค้นอะไรกันขนาดนั้นวะเฮ้ย
เหี้ยวะ ตายพวกเหี้ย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 โอเคขอบคุณมาก
โดนนั่ง
โอ้โหไอ้เลือดสิ
หายแล้ว
ใครใคร แอะ
โชว์ค่ะน้องพี
ก็เป็นการคอแรแบบไม่ได้นัดหมาย
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
แล้ว
คลิปอยู่เหรอ อาคลิปอยู่เหรอ
เออก็ไม่ละแก ชิบหายแล้วคุณผู้
เอาดิ
ปืนไม่
มา
ชม
ออกปืนไม่ออกปืนหนึ่งปืนดีอ่ะปืนดี
อย่ามาเล่นปืนสิมันไม่ดีคุณผู้
เอามา
ยาดี
ชม เก็บเลือดก่อน เพิ่มบัฟ
เออ
บุฟ
ตกเลย
บุฟอโมกุสอโมกุสอโมกุส
เอาหมูแย่ว่ะ
yes
fuck you Fuck you ติดเหลืองนี่
หวังว่าคลิปหน้า
แย่ว่ะอี
คุณจะได้เจอกับ dekperot อีกครั้งนะครับทุกคน Goodbye.
แย่ว่ะ แย่ว่ะ